ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเนาะเนื้อหาในบทที่หนึ่งนะคะ เราเรียน grammar ไปเสร็จแล้วแหละนะคะ ให้นักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ New World นะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่สองนะคะ เดี๋ยวครูจะพาดูคำศัพท์เนาะแล้วก็แปลเนื้อเรื่องไปด้วยกันนะคะอ่ะ The Changing World ก็หมายถึงโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ถ้าเรามองรูปภาพนะคะ uh, we'll see a kid uh, riding a horse and some tents, right? And if you move to other a little bit lower, you will see three men blowing something. I don't know what they are doing. Okay. อ่ะ เราจะมาดูคำศัพท์นะคะ เราจะขีดคำศัพท์เอ่อที่เราเคยเขียนแปลลงไปในสมุดเนาะ แล้วก็คำศัพท์จาก grammar ที่เราเรียนต่างๆนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่านะคะคำแรกที่ครูเห็นในบรรทัดที่หนึ่งเราดูจากบรรทัดที่หนึ่งไปก่อนนะคะ จะเป็นคำว่า nomadic นะคะ nomadic อืม nomadic แปลว่าอะไรนะ แปลว่าเร่ร่อนนั่นเองนะคะ เร่ร่อน นักเรียนก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ไฮไลท์จดไปพร้อมๆกับครูเลยเนาะอ่ะต่อไปนะคะอืมมาบรรทัดที่สองเลยละกัน บรรทัดที่สองนะคะคำนี้ pasture นะคะอะไรครูคิดไหม pasture นะคะ เป็นแปลว่าอะไรนะ pasture ก็คืออทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้าหรือทุ่งเลี้ยงสัตว์นะคะ ขยับมาใกล้ๆกันนะคะ จะเป็นคำว่า herds นะคะ herds มีทุ่งหญ้าแล้วก็ต้องมีฝูงสัตว์ไว้กินหญ้านั่นเองนะคะ ถัดมานะคะบรรทัดเดียวกันนะคะ เป็นคำว่า rely on นะคะ ที่นักเรียนอ่านให้ครูว่า really on อะไรสักอย่างนะคะ rely on ก็คือการเอ่อคือพึ่งพานะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับนั่นเองอือฮึบรรทัดต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ and children are used to verb to be used to นะคะ ตามด้วยกริยาที่เติม ing แปลว่าเคยหรือคุ้นเคยคะ แปลว่าคุ้นเคยนะคะอ่าคุ้นเคยนะคะ แล้วก็มาบรรทัดที่สี่เลย คำแรกก็คือคำว่า generation generation แปลว่ารุ่นนั่นเองอ่ะต่อไปคำต่อไปนะคะอ่ะข้างๆกัน ข้างๆกันก็เป็น is used to นะคะ ความหมายเดียวกับตัวข้างบนเลยเนาะนะคะ ก็คือคำว่าคุ้นเคยนั่นเองนะคะ เป็น verb to be ตาม used to แล้วก็คำนามนะคะอ่ะถัดมานะคะคำว่า harsh ตรงนี้นะคะ กับ severe อ่ะแปลเหมือนกันก็คือแปลว่ารุนแรงนะคะครูขอเขียนตรงนี้รุนแรงนะ ตรงนี้รุนแรงนะคะ ตัว harsh แปลว่ากระด้างก็ได้นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำสุดท้ายตรงนี้ละกันคำว่า dream of นะคะตามด้วยกริยาที่เติม ing dream of เราน่าจะรู้แล้วเนาะ dream of แปลว่าฝัน ฝันถึงนะคะ verb ing คราวนี้เราลองมาดูคำศัพท์อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เรียนนะคะตอนช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะมาดูบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้กันคำนี้นะคะอ่ะคำนี้ tents นะคะ tents ก็คือเต็นท์นั่นเองนะคะ tents คำถัดมาคำสุดท้ายของบรรทัดที่หนึ่ง several นะคะ uh, several จะมีความหมายเดียวกับคำว่า many many ที่แปลว่ามากหรือเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ มาที่คำแรกของบรรทัดที่สองนะคะ times time time ปกติจะแปลว่าเวลานะคะ แต่พอมันเติม s มันแปลว่าครั้งนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนเอานะนะคะ มันเป็นศัพท์ที่เอ่อนะคะอ่ะจดเอาละกัน ต่อไปนะคะคำถัดมาตรงนี้ค่ะขีดเส้นใต้ไว้นะอืมปกติ search นะคะก็จะแปลว่าค้นหานะคะ in search of ก็มันเป็นคล้ายๆกับคำที่อยู่ติดกัน in search of นะคะบรรทัดที่สองน่าจะไม่มีแล้วนะคะอ่ะข้ามมาบรรทัดที่สามตรงนี้นะคะ riding อ่า riding ก็มาจากคำว่า ride ที่แปลว่าขี่นั่นเอง miles ก็คืออระยะทาง mile นะคะ แล้วก็ horseback ข้างๆกัน horseback horse ม้า back หลัง horseback ก็คือบนหลังม้านั่นเองนะคะ in order to ตรงนี้แปลว่าเพื่อที่จะนะคะ เพื่อที่จะมาบรรทัดที่สี่นะคะ ตรงกลางๆตรงนี้นะคะคำว่า conditions นะคะอ่าเราใช้แชมพูแล้วแล้วเราก็ใช้ conditioner condition ก็คือเพื่อปรับสภาพนะคะ เพราะฉะนั้น conditions ก็คือสภาพนั่นเองอ่าสภาพนะคะ however อ่า however แปลว่าอย่างไรก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สมมติอ่ะครูพูดว่าเอ่อ Teacher May is very beautiful, however she does not have any boyfriend. ก็คือครูเมย์นะสวยนะ แต่ครูเมย์นะไม่มีแฟนเลย ไม่มี boyfriend เลยสักคน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่อันที่จริงครูเมย์อาจจะมีเยอะก็ได้นะอ่ะต่อไปนะคะเอ่อ educated นะคะ educated ขอขีดแบบนี้ละกันนะ educated แปลว่าการศึกษานะคะ ถ้ามันมี verb to be อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วมันใช้คู่กันแบบนี้นะคะ are educated ก็คือได้รับการศึกษานะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันได้รับการศึกษาก็คือ I I am educated แบบนี้นะคะ แล้วก็ moving ก็มาจากคำว่า move นะคะ แค่เติม ing มาเลยดูหน้าตาแปลกๆนะคะ แล้วก็สุดท้าย towns and cities ก็คือเมืองนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองแปลทีละประโยคกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจความหมายแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้เนาะอ่ะมาดูที่ประโยคแรกนะคะ The people of Inner Mongolia are nomadic ก็คืออชนเผ่ามองโกเลียนะคะ เป็นชนเผ่าที่เร่ร่อนนั่นเองนะคะ ประโยคถัดไปตรงนี้นะคะ They live in tents called yurts พวกเขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่เรียกว่า yurts นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าชื่อเฉพาะเขาเนี่ยทำเป็นตัวเอียงแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ which they move several times a year อ่า ซึ่งชนเผ่าเนี้ยเขาก็จะเคลื่อนย้าย many times ก็คือหลายครั้งต่อปีนี้จะเคลื่อนย้ายหลายครั้งมาก เคลื่อนย้ายทำไมนะคะ in search of pasture for their herds ก็คืออเพื่อค้นหาทุ่งหญ้าสำหรับฝูงสัตว์ของเขาเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากรูปเห็นไหมเขาขี่ม้ากัน เขาพึ่งพาอาศัยสัตว์อ่ะซึ่งชาวมองโกเลียนเนี่ย rely on their animal for everything ก็คือเขาเนี่ยจะพึ่งพากับสัตว์เลี้ยงสำหรับทุกอย่างเลย สัตว์เลี้ยงเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเด็กๆเนี่ย are used to riding many miles on horseback นะคะ ก็จะขี่ม้าเพื่ออะไร เพื่อที่จะ get to school นะคะ เพื่อที่จะไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ เป็นระยะทางหลายไมล์ ส่วนคนแก่เนี่ย older generation นะคะ คนรุ่นเก่าค่ะ เขาก็จะคุ้นเคยหรือเคยชินกับ winters ฤดูหนาวที่มันโหดร้ายกระด้าง คือโหดร้ายแบบสุดๆ แล้วก็สภาพที่โหดร้าย severe conditions แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย คนรุ่นใหม่ young generations นะคะ ที่ได้รับการศึกษาที่มากกว่าด้วยนะคะ more educated นะคะ ก็ฝัน dream of moving to towns and cities ก็คือฝันว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีความฝันที่ดีเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านแล้วก็นักเรียนลอง repeat ประโยคนะคะ เพื่อเผื่อเวลามาสอบอะไรประมาณนี้ สอบอ่านให้ครูฟังนะคะ แล้วก็รู้ความหมายคร่าวๆแล้วนะคะ The people of Inner Mongolia are nomadic. They live in tents called yurts, which they move several times a year in search of pasture for their herds. The Mongolians rely on their animals for everything, and children are used to riding many miles on horseback.
In order to get to school. The older generation is used to harsh winters and severe conditions. However, the young generations who are more educated dream of moving to towns and cities. อ่าพอได้ไหม โอเค มา เรามาดูรูปที่สองกันนะคะ รูปที่สองก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ โอเค เราก็จะเห็นรูปกระท่อมใช่ไหมคะ and three men blowing something นะคะ ห้องที่ผ่านมาก็บอกว่าเขากำลังสูบอะไรสักอย่างนะคะ แต่จริงๆ เอ่อ เพื่อนมีเพื่อนบอกว่า อืม ถ้าดูตามสารคดีเหมือนเขากำลังเป่าไฟนะคะอาจจะจุดไฟหรืออะไรสักอย่าง อ่ะ เรามาดูเนื้อหากันนะคะ มันเป็นอย่างไรนะ อ่ะ แรกเริ่มดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ คำศัพท์ที่เราคุ้นเคยเนาะนะคะ verb to be used to บวก verb ing นะคะ ขอเขียนใหม่นะ verb used to นะคะตามด้วย verb ing ก็แปลว่าอะไรนะ แปลว่าคุ้นเคยนะคะ อุ้ยขอเป็นสีปากกาก่อน คุ้นเคย มาอีกแล้วนะคะ คุ้นเคยไม่ได้มีตัวเดียวนะ รู้สึกว่าจะมีบรรทัดนี้ด้วยนะคะ are getting used to ก็คือกำลังคุ้นเคยนั่นเองนะคะ มีความหมายเดียวกันนะคะอือฮึต่อไปคำศัพท์ตรงไหนอีกนะ preserve ตรงนี้นะคะ preserve ตรงนี้จะแปลว่าอนุรักษ์นะคะ preserve ตรงนี้แปลว่าอนุรักษ์นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง cultures นะคะ cultures ก็ที่จดไปแปลว่า วัฒนธรรมนั่นเอง เรามาดูคำศัพท์แปลกๆเนาะนะคะอ่ะบรรทัดแรกเลยชอบคำนี้มากนะคะ ตรงนี้นะนักเรียนเห็นไหมนะคะ เราจะอ่านว่า Amazon นะคะ แต่จริงๆอ่านว่า Amazon นะคะ ขอเอาสีฟ้านะ Amazon อ่า Amazon ก็ Amazon แหละนะคะ แล้วก็ natives นะคะ natives ตรงนี้ก็หมายถึงชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ ชนเผ่าพื้นเมืองนั่นเอง fishing การตกปลา hunting ค่ะ ก็จะเป็นการล่าสัตว์ ส่วน survival ตรงนี้นะคะ ก็คือการเอาชีวิตรอด เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเอง คำต่อมา however ตรงนี้นะคะ however รู้สึกว่าจะสอนอยู่ในเนื้อหาข้างบนไปแล้วเนาะ however แปลว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ต่อไปนะ now ปกติ now เฉยๆแปลว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ nowadays ก็คือทุกวันนี้นะคะ with the advance ก็คือความเจริญก้าวหน้า technology นะคะอ่านว่า technology นั่นคือเทคโนโลยีนั่นเอง way of life ทางแห่งชีวิตนะ แปลว่าวิถีชีวิตนะคะ แปลให้สวยๆนะคะ modern ทันสมัย clothing เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ทันสมัย devices อุปกรณ์ต่างๆนะคะ such as คือยกตัวอย่าง cell phones ตรงนี้โทรศัพท์มือถือนี่เองนะ ก็อินเทอร์เน็ต be able ตรงนี้แปลว่าสามารถนะคะ ทำไมไม่ใช้คำว่า can ไปเลยนะคะ เพราะมันบังเอิญมีคำว่า will อยู่ตรงนี้นะคะ will be able เราไม่สามารถพูดว่า I will can ได้ใช่ไหมคะ มี will แล้วก็เลยต้องใช้ verb infinitive นะคะ แปลว่าสามารถ สุดท้ายประโยคนี้ชอบมาก only time will tell นะคะ time เวลา tell บอก เวลาบอก บอกเวลา มีแต่เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ประโยคนี้ เดี๋ยวเรามาลองแปลประโยคต่อประโยคกันนะคะ The Indians in the Amazon ชนเผ่าอินเดียใน Amazon นะคะ and the native of New Guinea และชนเผ่าพื้นเมืองของนิวกินี ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อชนเผ่าไม่ถูกขอโทษจริงๆนะคะ แต่ก่อนน่ะเขาน่ะเคยคุ้นเคยกับการหาปลาแล้วก็การล่าสัตว์เพื่อ survival เพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกวันนี้ nowadays นะคะ อันเนี้ยเป็นแต่ก่อนนะ แต่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่แล้ว With the advance of technology ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะ The way of life is changing วิถีชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไป and they are getting used to getting used to ก็คือกำลังคุ้นเคยกำลังปรับตัวใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูเคยสอนนะ Modern clothing and devices ก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับเสื้อผ้าที่แบบสมัยใหม่ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นักเรียนจะเห็นเนาะ เนี่ยชนเผ่าอินเดียแดงนะคะ แต่เขาไม่ได้ใส่แบบผ้าสีแดงๆ หรือว่าผ้าอะไรปิด เขาใส่กางเกงยีน กางเกงที่แบบเออมีลวดลายแบบสมัยใหม่เหมือนคนปกติเขาใส่กันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้าง มีทีวี cell phones ก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ต Will they be able to preserve their cultures นะคะ เป็นประโยคคำถามที่ไม่มี what where why ข้างหน้านะคะ เป็นคำถามที่ลงท้ายแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นเสียงสูง มันถามว่าใช่ไหม ได้ไหมนะคะ พวกเขาน่ะจะอนุรักษ์วัฒนธรรมของพวกเขาไว้ได้ไหม Only time will tell มีเวลาเท่านั้น มีแต่เวลาเท่านั้นที่เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองอ่าน repeat after me sentence by sentence okay Okay. The Indians in the Amazon.
And the native of New Guinea were used to fishing and hunting for their survival. However, nowadays, with the advance of technology, their way of life is changing, and they are getting used to modern clothing and devices, such as T V, cell phones, and the internet. Will they be able to preserve their cultures? Only time will tell. ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูสองคำถามข้างล่างเนาะค่ะครูไม่ได้โชว์หน้าจอนะคะคำถามแรกนะคะ What are the nomadic uh, Mongolian used to นะคะเขาถามว่าชนเผ่ามองโกเลีย used to กับอะไรนะคะ แล้วก็ข้อ B เขาก็ตอบว่า living in tents ใช่ไหมคะ แล้วก็การ moving ด้วยก็คือสองสิ่งที่เขาคุ้นเคยเนาะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะ What are the Indians in the Amazon getting used to? Getting used to กำลังคุ้นเคยกับอะไรนะคะ ง่ายมากเลยก็คือ modern clothing and devices นะคะ หรือตามช้อยเขาก็จะบอกว่า technology ประมาณนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ดูว่าเพราะว่าพวกนี้น่าจะอยู่ในข้อสอบบทที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีกับการเรียนออนไลน์นะคะ บ๊ายบาย